รักแร้เหมือนตุ่มไก่มีขนคุดจะยกวงแขนทีไรก็อายวันหนึ่งเราไปทำสปาร้านประจำเขาสครับรักแร้ให้ด้วยหอมและนุ่มมากเลยถามว่าเขาใช้อะไร
จนวัน เขา มัน
เขาเลยแนะนำมานี่เลย Ri en สกินแคร์รักแร้สอยมาทั้งสครับและ
ริ เรา
essence สครับช่วยเคลียร์กลิ่นและสิ่งสกปรก jojoba oil ที่ช่วยบำรุง
ส รก และฟื้นฟูผิวหนัง
ใช้สครับใต้วงแขน สองถึงสาม นาทีในขณะที่ผิวเปียกล้างออกด้วยน้ำสะอาด
และ
หลังจากนั้นใช้ essence เทลงบนสำลีเช็ดให้ทั่ววงแขนตัวเนี้ยมีสารสกัดจากธรรมชาติช่วยให้วงแขนเรียบเนียนสดใสสีผิวสม่ำเสมอตัวเนี้ยไม่ได้ใช้แค่รักแร้ได้อย่างเดียวนะ
และ ตัว ชาติ และ กัน
ไม่ว่าจะใช้หลังคอข้อพับตามร่องง่ามตรงจุดที่สีผิวไม่สม่ำเสมอก็ใช้ได้เพราะสารสกัดเขาอ่อนโยนมากพึงพอใจคืนเงินใน
นะ ตรง เพราะ ใครไม่
สิบสี่ วันด้วยแต่ฉันไม่ต้องรอให้ถึง
แต่
สิบสี่ วันก็เห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วจ้าขนคุดแทบจะไม่มี
คน
แถมตุ่มไก่ก็ไม่มียกมือได้อย่างมั่นใจ
ยก
มาดูแลผิวใต้วงแขนอย่างผู้เชี่ยวชาญสกินแคร์รักแร้ของ
มา กับ
Ri en กันเถอะ